ไปเลย เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ทอเจริญทองนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็อันเนี้ยได้มาจากทอเจริญทองหรือพี่อาทิตย์ของเรานะครับ เป็นที่สตาร์ท รถไถนาแบบ ใช้แบตตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะ ที่เขาบอกว่าเงินอยู่ในอากาศใครจะคว้ามาได้นะครับ ใครอยากเป็นหัวแถวต้องเริ่มทำก่อนพี่อาทิตย์จัดมาแล้วครับ ตัวนี้เป็น power bank เดี๋ยวเรารีวิวก่อนเลยดีกว่า มันถอดได้นะครับแต่คนมันถอดตรงนี้เมื่อคืนไฟดับผมเอาไปส่องไฟมาแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์มานะ ก็เดี๋ยวเขาสตาร์ทกัน รถธรรมดา อันนี้ผมคันนี้นะครับเป็นรถแคม มีแคมมีวาล์วนะครับ ปกติต้องใช้ แก๊สลนนะครับ สังเกตดู เนี่ยลองลนแก๊สเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวลองเอาต่อเจริญทอง หรือที่สตาร์ทรถไฟฟ้าเนี่ย ดูครับจะติดหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวมาดูกัน มือไปกดโดนดูดูทุกคน แม่เดี๋ยว ลูกเล่นเยอะเหลือเกิน ติดตรงไหนวะเนี่ย เอ้าไม่ดับอีก เอ้า อ่ะ เดี๋ยว ไม่เคยใช้นะครับสตาร์ทครั้งแรกเดี๋ยวให้พี่คนยกวาล์วดีกว่าผมถนัดซ้ายนะปกติผมถนัดซ้าย มันก็จะเป็น อ่ะเดี๋ยวจะยกวาล์วให้หน่อย นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เอานะหนึ่ง ไปเลย เฮ้ย ติดแล้วทุกคนเนี่ย เขาบอกว่า คันเนี้ยติดธรรมดามันไม่ติดนะครับถ้าหมูหมุนอ่ะมันต้องใช้แก๊สตลอด อันนี้ เอาแบบไม่ต้องยกวาล์ว <laughs> แต่พี่เลนเกินไปหรือเปล่าวะ โอ้ไม่ยกวาล์วไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวลองหมุนให้รอบมันว่างก่อน เหมือนสไตล์คล้ายๆเชือกดึงอ่ะแต่ลองไม่ต้องยกวาล์วนะแต่เก่งๆไว้หน่อย ไม่ได้นะ
ไปลองรถเดิม
ต้องลองรถเดิมถือว่าแต่ว่าสตาร์ทรถแคมเนี่ยได้แน่นอนนะครับ เอาเดี๋ยว มันถอดได้นะครับแบตมันถอดได้เนี่ย มันแยกกันได้ ก็ใครสนใจนะครับ พี่อาทิตย์หรือทอเจริญทอง 0867560011 พี่อาทิตย์ครับ